โอ้หม่ำอะไรคะ ย่าหม่ำกุ้งเหรอคะโอ้โหดูนั่งพับเพียบหม่ำเลยนะคะเนี่ย อ้ามอื้อหือเก่งยังเลย
อะไร
อ้ามโอ้โหเก่งมากเลยโอ้โห เก่งมากเลยนะแม
โอ้ยพี่ย่ากินเหมือนกันนะกินเหมือนกันนี่พี่ย่าดูแม่กินอ้าม
่ อ้ามให้ป๊าป๊าป้อนไหม ให้ป้อนไหมอ๋อ ไม่ให้ป้อนเหรอพี่ย่าจะกินเองใช่ไหม เหรอ ใครจะกินเอง พี่ย่าจะกินเองเหรอคะย่ากินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวกับอะไรลูก
ข้าวกับอะไรคะ เอาตักดีๆตักดีๆ
นี่อะไร
ตักดีๆแล้ว
อะไร อืมนี่อะไร อะไรคะ กุ้ง
กุ้งโอ้โหตักดีเดี๋ยวหกนะอย่าให้หกนะตักดีๆค่ะโอ้โหโอ้โห อิ่มยังคะ อิ่มยัง อืมตักดีๆเอามือรองไว้ด้วยมือรองไว้ด้วยสิ อืมจะหก มันจะหกลูก เอาเอาหกแล้วหกแล้วหกแล้ว หกแล้วค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ อ้าว อืมโอ้โห
ป้ามันฮุบเหยื่อ
อ่ะแบลแบลยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้ป้าก่อนทีนึงเร็ว
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ โอ้โหอร่อยมากอร่อยไหมคะ แซ่บไหม โอ้ แซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บอืมแซ่บจริงๆเลย อาม่าทำข้าวต้มให้หนูหม่ำเนี่ยแซ่บมากเลย ใครทำให้กิน อาม่าอืมอร่อยไหม อร่อยอืมขอกินด้วยได้ไหม ให้ป้ากินด้วยได้ไหมโอ้ให้ป้ากินด้วยเหรอ อ้าว ป้อนด้วยอร่อยจังเลย อร่อยเนาะ อืมอร่อยอร่อยอร่อย
หมาบูหน่อย
ใครทำให้หนูกินนะ อาม่าเหรออืม
หมาบูหน่อย
อืมไม่ต้องเอามือรองไม่ต้องเอามือรองค่ะ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อืมแซ่บไหมแซ่บไหม อืมเผ็ดไหมเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม เผ็ดเหรอเผ็ดยังไง อ่าใส่ชูฟ้าชูฟ้าเลยเหรอคะอืม
มาลอง
ไม่ต้องเอามือรองหรอกลูก
อืม
อืมเอาถ้วยเนี่ยเอาถ้วยรองไว้ถ้วยรองไว้ ถ้วยรองไว้เอามือรองมือจับถ้วยไว้จับดีๆจับดีๆ ค่ะจับดีๆนะคะ อิ่มยังอิ่มยัง อิ่มยังคะ
หนูอิ่มยังลูก
อิ่มยังโอ้จับถ้วยจับถ้วยโอ้จะ ช้อนถ้วย โอ้โห
อิ่มอ่ะ
ดูทีเธอดูแกดู อืมอ้าวโหอร่อยมากเลยเนี่ย
ต้องเอาช้อนนั้นเล็กกว่านี้นะ
ใครทำให้หนูกินคะ อาม่าเหรอโอ้อาม่าชื่นใจเนี่ยเดี๋ยวให้อาม่าดูอาม่าชื่นใจมากเลยเนี่ย อือหือ ไหน bye bye ก่อนสิ bye bye ก่อน
บายบายกล้อง ก่อน
bye bye กล้องก่อน bye bye
บายบายได้ไงไม่มี มือ
bye bye จุ๊บจุ๊บวางช้อนก่อนสิ ไหน bye bye ก่อนค่ะ bye bye ก่อนค่ะ
บาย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 กล้องก่อนมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
bye bye จุ๊บจุ๊บก่อนไหนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
มองกล้องก่อน
ขอจุ๊บจุ๊บทีนึงก่อนค่ะ
ขอจุ๊บจุ๊บทีนึงก่อนลูก ไหนจุ๊บจุ๊บกล้องก่อน จุ๊บกล้องก่อน จุ๊บกล้องไหม
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานทีนึง ยิ้มดีๆสิยิ้มสวยๆสิ
ไหนปิ้งปิ้งตาปิ้งปิ้งยังไงปิ้งปิ้ง หมาว่าไงหมาหมาว่าไง หมาว่าไงคะ dog อ๋อหมา หมา หมาว่าไงนะ dog หมา หมา แมว เออเหอ ปลา นกนก นกอะไร
ภาษาอังกฤษว่าไง Bird Bird
<laughs> Bird หมา หมา หมาอะไร หมา
มันดูเอเออยู่ป๊ามันชอบดูมันไม่ได้ว่ะเอาเรื่องว่ะ
หมา หมา หมาอะไร หมาอะไรคะ โอ้ยหมาที่ไหนละ cat เออ dog
มันดูทีวีอยู่
หมา หมา แมว แมวอะไร อ่าโอเคหม่ำข้าวต่อนะคะ
เริ่มมั่ว